วัสดีครับท่านผู้ชมครับใกล้ๆปีใหม่นะครับตอนนี้ผมเอาตัว Planner หรือว่าตัว Digital Planner มาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนของ Samsung นะครับใช้ร่วมกับ Samsung Note นะครับแล้วก็ใช้ได้กับตัว Good Note ของ iPad นะครับเราสามารถเอามาวางแผนนะครับตัว Digital Planner นะครับก็คือตัว Planner ที่เป็นไฟล์นะครับเอามาใช้กับตัวแอปในสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad ของเราได้นะครับซึ่งมันมีลิงก์นะครับ เราสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วก็ วิ่งไปที่หน้านะครับเราสามารถวางแผนได้มีเดือนนะครับอันนี้ของเป็นปี 2023 นะครับเราใช้ตัว Planner ในการที่จะวางแผน แล้วก็จดลงมือทำนะฮะ สามารถทำงานร่วมกับ Samsung Note แล้วก็ใช้ S Pen หรือว่า Apple Pencil นะครับในการที่จะจดบันทึก ต่างๆนะครับเรียงให้เป็นเดือนนะครับมีทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีนะครับตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับอย่างตัว Good Note นะครับผมไปได้ตัว Planner ตัวนี้มานะครับถือว่าสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ๆนะครับเราสามารถวางแผนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวเรื่องของการเงินหรือแม้แต่การออกกำลังกายการนอนการนั่งสมาธิต่างๆเราสามารถแตะไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็เปิดวางแผนแล้วก็จดบันทึกประจำวันได้นะครับเรื่องการอ่านหนังสืออะไรต่างๆซึ่งตัวนี้เหมาะกับการที่เราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต iPad ของเรานะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคาไม่กี่บาทนะครับเราก็เอามาใช้เพื่อที่จะวางแผนในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเอามาให้ดูนะครับการนำเข้าก็ง่ายๆเลยครับ เราไปที่ตัว ไฟล์แล้วก็กดนำเข้าเปิดด้วย Samsung Note นะครับเราก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้วนะครับ แตะเข้าไปให้เป็นการอ่านเราก็สามารถกดลิงก์นะครับ To do list นะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเดือนวันที่ เท่าไหร่นะครับเราสามารถ แตะ ไปที่ปากกาแล้วก็สามารถใช้ปากกาในการที่จะ สร้างงานนะครับ ใช้ S Pen ในการเลือกสีเลือกต่างๆนะครับ เอามาจดไว้นะครับจริงๆมันมีอีกหลายหลายตัวนะฮะ Digital Planner นี่ตัวที่ เอาไปใช้นะครับ จดงานได้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมีหลายตัวนะครับลองไป หาเล่นหาใช้กันดูนะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับปลายปีนะครับ นี่คือ ตัว Digital Planner นะครับ